นับแต่วันเจ้าเจ็บไข้ นะสาวายาหมอได้ดี เดือนเหนือไต่ปอกกาแลน ลูกพ่อเอ๋ยลมใส่ดินแจนแจนคนเจทั้งจอกอดแต่เที่ยววิ่งแล่นหา แม่เจ้าว่าแต่พ่อป้า ผีว่าพ่อบ่หาหมอถามแต่ยามันกะพอเอิ้นมากะเปียงแบ่งนะยากขอแพงไว้ถ้าเจ้า จังบ่เอาเงินทอง ที่หาได้ออกมา ใจ พอบ่อยู่เดียวได้และนะยากันและบ้านตามบ้านดอกไม้ขาม ไผสิว่านัวพอบายกีตานี้ก็จำเป็นนะพวกปากเป็นสอพอแล้วแต่มันสิจ่าเบานะ